สวัสดีครับผมนะตอนนี้ฉันกำลังรับชมรายการข้าวมันไก่ทีวีที่ผมก็ยกผมในแก้วนะวันนี้เราอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's นะผมใน Night ทูนะครับคืนที่สองนั่นเองนะผมโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะผม ไม่ loading นานชิบหายไอ้เหี้ยรีบโหลดดิวะ ไอ้เหี้ยไม่โหลดนานว่ะเออมาแล้วเข้าเกมนะผมโอเค นะโอ้ยเหี้ยไม่ตกใจหมดไอ้เหี้ยไม่เสียงเสียงมือถือแม่งดังว่ะไอ้เหี้ยใครโทรมาวะ ใครครับ โอเคครับยังอยู่นะครับผมโอเคมาถึงก็เช็คเลยอ้าว อ้าว ดับไปนี้มีเรื่องนะผม ฮัลโหล เออ เราไม่ต้องรับโทรศัพท์นะกดวางไปเลยนะผม นั่นไงครับ พี่ตายหายไปแล้วนะผมตอนนี้นะจุดๆนี้นะผมนะไอ้กระต่ายมันหายไปเรียบร้อยแล้วนะผมเออมีเหลืองนะมันอะเออมีเหลืองใช่ไหมเออ โอ้ โอ้ลีชิตโอ้ my god มึง มึงมาถึงมึงก็เริ่มเลยป่ะฮะมาถึงก็เริ่มเลยป่ะครับเออกูเข้าใจครับ แล้วไอ้เหี้ยมึงยิ้มให้กูทำไมวะกู ไอ้ โอ้ย อืมพูดไม่ถูกอะเออ นะมาถึงก็ ไอ้ ไอ้เหี้ยแม่งกูขำหน้ามันว่ะเออไอ้เหี้ยแล้ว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 ไอ้กระต่ายหายไปไหนอะไอ้กระต่าย นะไอ้ตายนะไอ้ตุ๊กตายนะอยู่ไหนวะตาตาย นะพี่ตายหายนะผมตอนนี้นะอยู่ไหนวะ ไอ้ตายมึงอยู่ไหน อะ อยู่ไหน อืม อยู่ไหนวะเออ เออไอ้หันมามองกูทำไมครับ ไอ้เหี้ยแม่งเอออ่าเมื่อกี้พี่มีหันมามองเรานะผมอ้าวพี่เป็ดหายครับพี่ตายก็หาไม่เจอนะผม อยู่ไหนวะ ไม่น่าจะอยู่แถวนี้นะผมนั่นไงครับ โอ้โห ไอ้เหี้ย มึง มึงมึง ไอ้เหี้ยแม่งมึงโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมึงไม่คิดจะบอกเลยว่ามึงจะมาแบบไหนครับทำไมมันมาเร็วจังวะไอ้เหี้ยแม่งเพิ่งตีหนึ่งนะผมเนี้ยมาเลยแม่งมาใกล้ๆด้วยอ่ะเออมาแบบรวดเร็วนะผมมาแบบผมไม่ทันตั้งตัวเออ เออเหอะ มาแบบไม่ซุบไม่เสียงนะผมนะคิดจะมาก็จะมานะผม มันเป็นอะไรของมันนะเนี่ยฮะ โอเค ไหนวะ โอเคครับพี่เมียงอยู่นะครับเดี๋ยวพี่เป็ดเราหาไม่เจอนะผม โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมไปกลับมาดูอีกรอบนะพี่ตายอยู่ที่เดิมนะแต่ตอนนี้เราหาพี่เป็ดไม่เจอนะผมนะพี่เป็ดไม่รู้อยู่ไหนนะเอ้ยเจอแล้วนี่ไงครับพี่เป็ดนะ โอเค เข้าใจครับผม มันอยู่ใกล้ๆนี่เองนะผม นะยังรอ เออไหนวะ ยังอยู่ที่เดิมนะมันไม่เคลื่อนที่นะผมไม่รู้เพราะอะไรนะผมนะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งไม่เคลื่อนที่เพราะชอยแดงนะชอยแดง <laughs> อย่าผวนนะ เออสวัสดีครับไม่มัน มันไม่เคลื่อนที่นะผมยังอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหนเนี่ยผม ยังไม่ไปไหน ยังอยู่ที่เดิมอ้าวพี่พี่ตายหายแล้วผม โอเค พี่เป็ดเอ้ยนี่พี่ตายครับพี่ตายอยู่นี่ครับ โอเคครับเข้าใจครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพี่มียังอยู่ที่เดิมนะผมพี่มียังไม่ไปไหนนะผมโอเคพี่ตายกลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว นะผมเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้นะผม แล้วพี่เป็ดยังอยู่ที่เดิมนะไม่มีใครเคลื่อนที่นะผมตอนนี้ก็ตีสองนะผมนะตีหลีนะ <laughs> ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ตีหลีนะ โอเคเทเลบิท โอเคไหนไหนวะยังอยู่ที่เดิมไหมอ้าวพี่ตายหายครับ พี่ตายอยู่ไหนครับ พี่เป็ดยังอยู่ที่เดิมนะพี่ตายหายไปไหนครับ โอ้ โอ้ my god ไอ้เหี้ยไม่มาต่อหน้าเลยเลยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ โอ้ my god พี่เป็ดก็หายครับ พี่เป็ดพี่เป็ดครับ ไปยัง โอ้โหยังไม่ไปครับเนี้ย ไปได้แล้วครับ เฮ้ย โอเค โอเคครับ ทุกคนยังอยู่ที่เดิมนะยกเว้นพี่ตายนะผมไปแล้วไปแล้วโอเค โอเคครับไปแล้วนะผมปลอดภัยแล้วนะผมรอดแล้วฮะ โอเคขณะนี้ตีสองนะผม โอเคครับ โอ้โห มึงคิดว่ามึงหล่อมากเลยไงฮะฮะมองกูแบบนี้มึงคิดว่ามึงหล่อฮะฮะมึงหล่อฮะเดี๋ยวปัดเหนียวเลยเอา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 ความขอโทษ กูขอโทษกูไม่ได้ตั้งใจจะพูดแบบนั้นครับโอ้โห กู ไอ้เหี้ยไม่หายโอ้ ผมขอโทษครับผมขอโทษผมขอทานคำพูดครับไม่เอาแล้วครับ พี่ตายหล่อครับพี่ตายหล่อนะผมนะรอเรานะผมดูดีมีออร่านะผมผมขอโทษนะผมไม่ได้ตั้งใจพูดนะครับโอ้โหแล้วพี่ โอ้โหนั่นไงครับเริ่มแล้ว โอเคครับไปแล้วครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคพี่มียังอยู่นะผมเฮ้ย โอ้โหพี่ฟ็อกครับ พี่ฟ็อกครับอย่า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 มาก่อนนะผม โอเคพี่ตายอยู่นี้นะผมโอเค แล้วพี่เป็ดอะโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งมายืนปากฉีกมึงคิดว่ามึงเป็น มึงคิดว่ามึงเป็นบุปผาหรือไงวะฮะมึงเป็นบุปผาราตรีไหม ไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ยตีสามแล้วครับโอเคเลยเหลือแบตเตอรี่เลยแค่สามสิบหกอะทำไม part นี้แบตหมดเร็วจังวะ เออ โอ้โหมึงคิดว่ามึงหล่ออะมึงหล่อมากเลยไงอะไม่เอาไม่เอาไม่พูดละเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาเหมือนพี่ตายอะ ไอ้เหี้ยแม่งมาดีกูหลอนเลยอะ โอ้โหตีสามแล้วครับเร็วตีสี่เร็วเร็วดิ ไม่ใช่ตีสี่วะตีหลีนะตีหลี ตีหลีโอเค โอเคตีสี่ละ โอ้โหพี่ตายครับโอ้โห กล้องดับแล้วฮะ ชิบหายละ โอเคครับ พี่ตายยังอยู่นี่นะผมอ้าวไม่อยู่ละไปไหนละอ้าวแล้วพี่พี่ไก่เอ้ยพี่เป็ดพี่เป็ดหายไปไหนครับ โอ้โห โอ้โหแล้วพี่เป็ดอะโอ้พี่เป็ดยังไม่อยู่นะครับแต่ทำไมพี่ตายชอบมาวะแม่งมาหาเราคิดว่าเราหล่อหรือไงฮะมันจะมาซ้ำเรานะผมนะ ไอ้ <laughs> เหี้ยแม่งมาตุยตูดนะ ยังอยู่ที่เดิมโอเคไปละ แบตเตอรี่เหลือยี่สิบห้าโอ้โหจะหมดแล้วเนี่ยสู้ๆครับโอเคเราเราต้องเช็คไฟอย่างเดียวละเราจะไม่เปิดเราจะไม่เปิดกล้องแล้วนะผมแบตเหลือยี่สิบสี่ครับกับเวลาอีกสองชั่วโมงนะผมโอเคสู้ๆอะ โอ้โหใกล้จะ ใกล้จะครบแล้วนะอีกสองชั่วโมงเองโอ้โหแบตแบตหมดเร็วมากเลยพันนี้บอกตรงเลย นะผมเวลาก็เร็วเร็วนะมันจะเร็วไปไหนวะเออ ไหนวะ ยังไม่มีใครมานะผมเร็ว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  โอเค แบตเตอรี่จะหมดแล้วไอสัตว์เร็ว กูกลัวเลย โอ้ โอ้โหไอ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 ควาย ไอ้เหี้ยตายมึง โอ้ย หัวใจแทบวายไอ้เหี้ยแม่งมาต่อหน้าต่อตาผมเลยอะโอเคไปละ สัตว์ มันก็โอ ไอ้เหี้ยแม่งก็โอเวอร์ได้ไงไม่รู้ว่าผมนะโอเคต้องขอไปนะผมโอ้แม่งอยู่ดีๆพี่ฟ็อกก็มานะผมโอเคงั้นขอจบคลิปไว้เพียงนี้ครับผมนะรับชมก็สนุกสนุกการรับชมนะผมค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้านะผมนะก็ night สองเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะผมไปละบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ แชร์ ติดตามหรือ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม
Baby, I love you, I need you here with me all the time.